Yeah, bitch, I got some buzzers clawing up my fucking stomach. I'm from the shadows, left the gallows, made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's three hundred. Left the battlefield ravaged, detecting, then we set the bodies. Moonlight shining off the armor that I'm about to rip. Got no time to waste, so don't worry, I'll make it quick. Will be glorious, I'm emerging victorious. Name is.
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น มีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น ก็สวัสดีเป็นเรื่องคุยทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่านาคลอสไต่แรงกันแบบเดือดๆกันเองนะครับผมอ่า เออช่วงนี้ก็ผมจะเล่นหลายหลายตัวหน่อยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็นาคอสก็อาจจะมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ตูเรนผมก็กำลังมานะฮะตอนนี้ตูเรนผมกำลังติดหนักเลยนะฮะ ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเก่งอะ <laughs> มีตอนนี้เก่งมาก เออ ประมาณนั้นเก่งมากเก่งมากตัวตูเรนแต่วันนี้เราจะมาเล่นนาคอสให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะเล่นกันเดือดเอ้ยเอาแล้ววะ เอามามีการเวทตัวเล็กนิดเล็กน้อย เฮ้ยอ้อยอ้อยอะไรเนี่ย เฮ้ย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  เอามันซิล่าเอาเอาเอ้ยตัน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  โอ้โหมันตันเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ลีน่าตันนานนะเมื่อกี้เราไม่มีรองเท้ากันซีซีไง คือช่วงนี้นาคอเล่นสายขวานจะเก่งมากนั่นเองนะครับ เออ ช่วงนี้นาคอเล่นสายขวานจะโหดมากไม่เหมือนสาย damage นะ แต่ก่อนผมว่าสาย damage เออเล่นง่ายแต่นี้ผมคิดว่าเอ้ยมันติดอะไรเนี่ย คิดว่าสายขวานมันเล่นง่ายกว่านะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆเออ ไหนดูซิอือหือไม่น่าเอาเรื่องนะ เรื่องนะแปลงร่างยังเรียบร้อยแปลงร่างแล้วจังหวะนี้น่าจะโดนเรา ทีนี้น่าจะโดนเรานี่ไง เฮ้ยเฮ้ย เออตายเบิร์ด ตายตายเบิร์ดตายเบิร์ดจังหวะนี้ เนี่ยค่อยๆฟาร์มไปขอ แย้ก่อนนะฮะฟาร์มเอาแย้ก่อนเฮ้ยเราจะเสียมังกรไหมเนี่ย ไม่น่าเสียมั้ง เฮ้ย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  ไปแล้ว โอ้โหอ่าไม่เกี่ยวไม่โดน มันสลงสโลอะไรล่ะ อ้อยตัวนี้ไม่น่าช่ำเท่าไหร่มั้งมั้งนะ <laughs> มั้งนะ โอเคค่อยๆฟาร์มไปฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบอืม บับบูโอเคเฮ้ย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  โอ้โหโดนตัน ไม่ได้อะเราไม่มี punish อะ ถ้าเรามี punish เราแย่งได้อยู่นะเมื่อกี้ โอเคลองกินนต้องมาฮะ ถึงตัวเราจะพิ้วแต่ว่า อ่า meta นี้ตัว burst มันค่อนข้างเยอะนะฮะเราออกซ้ายขวามากันพวกตัว burst น่าจะดีกว่านะฮะ ถึงตัวลิเลน่าโอ้โหแล้วดูเรื่องมันเหลือนิดเดียวเองอะไรครับเนี่ยแล้วจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้อุ้ยโอ้โหดึงกระชากใจ ไปแล้วไปแล้วอย่า อย่าอ่ะเล่นยากเกิน <laughs> เล่นลึกไม่ได้นะฮะเล่นลึกแล้วโดนตลอด โอเคค่อยๆฟาร์มแล้วกัน ค่อยๆฟาร์มกันละกัน วันนี้เราอยากเล่นเป็น skin เทพบ้างนะฮะมันจะได้แบบ โหดๆกันบ้างเอ้ยเอ้ยดูดดูด โอเค เยี่ยม ไปครับไป ข้างบนต้องกันปะเนี่ยต้องกันก่อนผมว่า โอเมนมันยิ่งดันเร็วๆอยู่ อันแน่ จริงๆเลยเชียว มังกรเล็กเอ้ย มังกรเล็กอะไรล่ะ buff ฟ้า เอา buff ฟ้าสิต้องไปกันบนอีก wave ไหมเนี่ยให้มาเมื่อไหร่จะขึ้นมากันบนเนี่ยฮัลโหล ผมกันนานแล้วนะ ผมกันนานแล้วนะเฮ้ย ผมกันนานแล้วนะเฮ้ยอะไร อะไรอะไรเคคิดอยู่เอ้ยเอ้ยอ้าวขังเหรอเอ้ย เอ้ยโอ้โห นี่มันแรงอ่ะ ไม่โดน มันแรงเฮ้ยนี่ขนาดเราออกซ้ายขวาเราสู้กับสู้เมนไม่ได้ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะฮะ late game บอกเลยว่านาคอสโหดนาคอสสายนี้โหด late game นะฮะ จะบอกไว้ก่อน อะไรแล้ว อ๋อสไลด์มาทำไมสไลด์มาทำไมเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยสไลด์มาทำไมแล้วทำไมเราไม่ได้ kill วะ <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่า damage ทั้งหมดมันมาจากเรานะฮะ <laughs> ไม่ได้ kill เฉย มาได้ลองกินนูแล้วขวานต้องมาด้วยขวานมันหนาหนาตึ๊กหนาตึ๊ก แล้วพอเทกับอ้อยได้นิดนิดหน่อยหน่อยแต่ตัวมันสู้อ้อยไม่ได้นะนาคอสอะ เฮ้ยโดนหนี เออ เอายังไงด้านล่าง ยังไงจะสู้ไม่สู้ จะสู้ไม่สู้อิชาหลบเฮ้ยโยกเข้าไปอือหือ เหลือคลิปอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเรียน่ะมาดิ มาเรียบร้อยมาให้เราฆ่าง่ายๆเราดักอยู่ฮะนี่ไงตีไปหนึ่งที ให้กลาง ไม่กลาง มากันทันเป้า เราจะได้ป้อมนี้อ่ะเฮ้ยดึงไม่โดนถ้ามากันทันเนี่ยจะคุ้มมาก แต่คิดจากสภาพเอ้ยทันว่ะเฮ้ยแต่บนเสียเออ ไม่เป็นไรได้ล่างอยู่แล้วฟ้าเราจะเสียไหมเนี่ย อาตีบอกไม่คุ้มแล้ว <laughs> เอาหน้านี้หน่อยขอฟ้าก่อนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเจอกันเจอกันอย่าตายเอื้อเรียบร้อยโดนลุมฮะ โดนลุมก็ไม่รอด <laughs> โดนลุมก็ไม่มีทางรอด โอเค อึ๊บเอ้ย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 แรงนะเนี่ยไปแล้ว เย็นเย็น เรียน่า เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเป็นผักอะไรออกนี่โอ้โหแรงเกิน ตัวมันเกงกี่เข้าไปฮะเมื่อกี้ โอ้โห กันได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ได้กลับกันเบิร์ด มามาเข้าหลังได้เป้าไม่ได้ เฮ้ยมันอะไรนักหนีนักหนานี่ไง เออตายไปสิไอ้ชา เฮ้ยขังฮายาแล้วยังไง ยังไงงานเข้าไปไม่ให้รอดหรอกนี่ไงตายไป ไม่ให้รอดสโลว์แล้ว มามัน เออเยี่ยมโดน โดนไปอีก โอเค ค่อยๆฟาร์มแล้วกัน ไปครับ อ่า เอาแปลงร่างมาด้วยโอ้โหแต่ไม่ได้มันแรง แรงกันไปหรือเปล่า เอาลั่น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 โทษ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 ที มันลั่น มือพี่ลั่นไปเอง ฟันช้าเฮ้ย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  เฮ้ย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 ฆ่ามัน อันติไปไหน เรียบร้อย หลบ สองหนึ่งสองหนึ่งไหวหรือเปล่า มาถอยไปมาถอยไปเออสวย ดีนะมาไม่ตายได้เกาะเพิ่ม เยี่ยมเลย เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดกล้วยทอดกล้วยฉาบกล้วยฉากอะไรวะกล้วยฉาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งแรงกว่านี้นะ แรงไปหรือเปล่า อันติใส่มันลูกไม่ได้ปะ หวีไม่ตายมันหนาเกินลัมเบอร์ เฮ้ยดูได้ โอ้โหเรามาด้วยความเร็วแสงนะแต่แบบ ก็ไม่ได้อยู่ดี เออหลบ ค่อยๆ เออ โอเค โหตังเราไปแปดพันแล้วเป็นไง แบบเรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ คือเล่นนาคอสคือ เล่นเรื่อยๆนะฮะ ถึงเราจะโดนฆ่าตายต้นเกมขนาดไหนแบบเล่นเรื่อยๆฮะ เล่นเรื่อยๆยังไง ยังไง ขอบูก่อนแล้วกันไอ้ดูด รีเลยนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้แรงเนี่ย สู้หรือเปล่า เฮ้ยฟิกเกอร์ยาฮู นี่ไง ตายไปตูมโอ้โหเกือบ เนี่ยเล่นสายขวาไม่งั้นเราตายไปแล้ว <laughs> ไอ้ขวาเรื่องมันเยอะเฮ้ยม้าตายไหมเนี่ยโหล เรียบร้อยไปรอด อ้อยอ้อยจะเข้ายังไง อย่างนี้ได้กลาง อ้าวเรียบร้อยดิอย่างนี้ เรียบร้อยหือเราเกือบแล้วเกือบโดนป้อมยิง <laughs> ถ้ายืนอีกนิดนึงก็โดนป้อมยิงตาย ไปครับไป ยังไงอ้อยยังไงอ้อยยังไงบับ ยังไงยังไงเอ้ยหูดึง ปาดเข้าไป เออคลิปเข้าสักที จะได้ตีบ้าน ขอบ้านนะ ไปแล้วขอบ้านนะจ๊ะ ไปแล้วครับ ยังไงลิเลียน่าเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยตาย ตายดิ เออเรียบร้อยยังไงยังไงมามาดีดมาดีด งัด นี่ไงไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยมาไปกันเลยเอ้ยดึงได้ แล้วจะไปไหน ตามไม่ให้ถึงที่สุดเออสวย ยืนยืนตรงกลางจบบ้านเลยได้ป่ะ โอเมนมาซี เฮ้ยคลิปมันวนอะไรกับป้อมล่ะ อือหือลอยเอายังเข้าอยู่ตีบ้านอย่างเดียวแล้วฮะไม่สนใจอะไรแล้วไม่สนใจไม่สนใจอะไรสักอย่างแล้วเออ อ่ายี่สิบห้าดาวนั่นเองนะครับผมโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย